สวัสดีช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ วันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่จะได้หยุดพักผ่อนกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าในช่วงนี้หลายคนก็ติดภารกิจ งานบุญกฐิน งานบุญทอดผ้าป่า ซึ่งก็เป็นประเพณีเป็นประจำทุกปีในช่วงนี้แหละครับ สวัสดีเพื่อนๆ เทรดเดอร์และนักลงทุนในหุ้น ตลอดจนทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง การส่องกราฟหุ้นและข้อมูลพื้นฐาน Fundamental ของหุ้นรายตัว ข้อมูลที่ปรากฏในช่อง YouTube มีบันทึกโดยละเอียดอยู่ใน Facebook กลุ่มส่วนตัว ป๋าเนตรเทรดหุ้นและเหรียญ cryptocurrencies โดยทุกท่านสามารถเข้าไปส่องดูได้ ทั้งนี้โดยการกดลิงก์เข้ากลุ่ม ซึ่งอยู่ใต้คลิปวิดีโอทุกคลิป หากท่านใดชอบคลิปวิดีโอ สามารถกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Follow กันได้นะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมเมื่อมีคลิปวิดีโอใหม่ๆ ออกมานำเสนอสู่สาธารณะ เราไปอัปเดต Set Index ก่อนจะไปส่องกราฟหุ้นและ Fundamental ข้อมูลพื้นฐานของหุ้นรายตัวกันนะครับ Set Index ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เซ็ตปิดไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสามจุดสี่สอง จุด ปิดเป็นบวกไป สองจุดเจ็ดแปด จุด คิดเป็นบวก ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าซื้อขายสุทธิ สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสามจุดสามเก้า ล้านบาท การซื้อขายค่อนข้างจะเบาบางนะครับ นักลงทุนในประเทศรายย่อยอยู่ทางฝั่งซื้อสุทธิ แต่ก็เริ่มจะซื้อเบาบางแล้ว ส่วนอีกสามกลุ่มอยู่ในฝั่งขาย สรุปยอดการซื้อขายหุ้น หลังจากตลาดหลักทรัพย์ปิดทำการเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายย่อยซื้อไปสุทธิ หกร้อยแปดสิบแปดจุดศูนย์หก ล้านบาท กองทุนขาย สามร้อยหกสิบจุดหนึ่งศูนย์ ล้านบาท โบรกเกอร์ขาย สองร้อยแปดสิบแปดจุดแปดเจ็ด ล้านบาท และต่างชาติขายออกมาเล็กน้อย สามสิบเก้าจุดศูนย์เก้า ล้านบาท โดยมีการซื้อขายผ่านโปรแกรมเทรดดิ้ง สี่สิบเอ็ดจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีหุ้นเพียงตัวเดียวนะครับที่อยู่ทางฝั่งขาย ได้แก่หุ้นสุพรีม ปิดติดลบไป สิบสอง สตางค์ มูลค่าซื้อขาย สิบห้า ล้านบาท ราคาร่วงลงมาต่ำ สอง บาท ยืนราคาอยู่ที่ หนึ่งบาทเก้าสิบหก สตางค์ หลังจากเบรกแนวต้านขึ้นไป วันนี้หลุดโซน สอง บาท ส่วนหุ้นที่มีการซื้อขายผ่านโปรแกรมเทรดดิ้งมากที่สุด ได้แก่หุ้นอมตะและหุ้นวา อมตะมูลค่าซื้อขาย สามร้อยห้าสิบแปด ล้านบาท หุ้นวาหรือ ดับเบิลยู เอช เอ ซื้อขายกันที่ สามร้อยยี่สิบสาม ล้านบาท อมตะบวกไป สองบาทยี่สิบห้า สตางค์ ยืนราคาที่ ยี่สิบเก้าบาทยี่สิบห้า สตางค์ หุ้น ดับเบิลยู เอช เอ บวกไป สามสิบ สตางค์ ยืนราคาที่ หกบาทสิบ สตางค์ ในภาพรวมของทั้งตลาด หุ้นที่ติดเข้ามาใน Most Active มีหุ้นที่มีปริมาณการซื้อขายเกินกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท จำนวน สิบ หุ้น หุ้นที่มีการซื้อขายมากที่สุดได้แก่หุ้นกัฟ ซื้อขายกันที่ สองพันสาม มร้อยสี่สิบ ล้านบาท หุ้นกัฟติดลบไป เจ็ดสิบห้า สตางค์ ลงมายืนราคาอยู่ที่ หกสิบห้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ หุ้น บี บี แอล ติดลบไป หนึ่ง บาท ราคาลงมาที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาท มูลค่าซื้อขาย สองพันสิบสาม ล้านบาท หุ้น Advance ติดลบ หนึ่ง บาท หุ้นไทยออยล์ ที โอ พี ติดลบ สอง บาท Intouch ติดลบ ห้าสิบ สตางค์ โฮมโปรติดลบ ยี่สิบ สตางค์ และหุ้นปตท พี ที ที ติดลบ ยี่สิบห้า สตางค์ ในกลุ่มธนาคารที่ปิดเป็นบวก ได้แก่หุ้น เอส ซี บี บวกไป หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์ ราคาขึ้นมายืนที่ หนึ่งร้อยสิบห้า บาท หุ้น K-Bank บวกไป หนึ่ง บาท ขึ้นมายืนที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ ส่วนหุ้น ที ที บี ไม่บวกไม่ลบ ยืนราคาอยู่ที่ หนึ่งบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์ หุ้นเดลต้ายังเป็นพระเอกนะครับ บวกไปอีก หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์ ยืนราคาที่ หนึ่งร้อยสามสิบหกบาทห้าสิบ สตางค์ มูลค่าซื้อขาย หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาท ส่วนหุ้น ดับเบิลยู เอช เอ และหุ้นอมตะ ได้กล่าวถึงไปแล้วนะครับ เป็นหุ้นที่มีการซื้อขายผ่านโปรแกรมเทรดดิ้งมากที่สุด แต่ว่าในภาพรวมหุ้น ดับเบิลยู เอช เอ ซื้อขายกันสุทธิที่ แปดร้อยหกสิบ ล้านบาท อมตะซื้อขายสุทธิที่ แปดร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท โดยอมตะร้อนแรงบวกไป สองบาทยี่สิบห้า สตางค์ หุ้น ดับเบิลยู เอช เอ ก็บวกไป สามสิบ สตางค์ สามารถขึ้นมายืนราคาในโซน หก บาทได้แล้ว หุ้น True ก็ยังคงร้อนแรง ถึงแม้ประกาศงบออกมาในไตรมาสที่สามจะมีผลประกอบการขาดทุน แต่ราคาก็บวกขึ้นไป สามสิบ สตางค์ ยืนราคาอยู่ที่ สิบสองบาทสิบ สตางค์ มูลค่าซื้อขาย เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์บวกขึ้นไป หก บาท ยืนราคาที่ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท มูลค่าซื้อขาย หกร้อยแปดสิบหก ล้านบาท หุ้นที่ติดเข้ามาในกลุ่มของ ทเวนตี้ Top Gain หุ้นที่มีปริมาณซื้อขายมากที่สุด ก็ได้แก่หุ้น ดับเบิลยู เอช เอ รองลงมาก็คือหุ้นอมตะ ถัดลงมาก็ได้แก่หุ้น T-Man ไอ พี โอ น้องใหม่ บวกไป แปดสิบ สตางค์ ยืนราคาที่ สิบเจ็ดบาทสามสิบ สตางค์ มูลค่าซื้อขาย ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาท หุ้น มีเดส ไอ พี โอ น้องใหม่เช่นเดียวกัน บวกไป สี่สิบห้า สตางค์ ขึ้นมายืนที่ สิบ บาทสามสิบ สตางค์ มูลค่าซื้อขาย สองร้อยหกสิบสอง ล้านบาท หุ้น เอ็ม จี ไอ Miss Grand International บวกไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ ราคาดีดขึ้นมา หนึ่งบาทเจ็ดสิบ สตางค์ ขึ้นมายืนที่ สิบห้าบาทยี่สิบ สตางค์ มูลค่าซื้อขาย หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาท หุ้น พี อาร์ ไนน์ บวกไป หกเปอร์เซ็นต์ ราคาดีดขึ้น หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์ ยืนราคาอยู่ที่ ยี่สิบสี่บาทห้าสิบ สตางค์ มูลค่าซื้อขาย หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาท หุ้น PMC ลงไปปรับฐานราคา ในวันนี้เด้งขึ้นมา สิบห้า สตางค์ ปิดบวกไป สิบ สองเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมายืนราคาที่ หนึ่งบาทสามสิบสี่ สตางค์ มูลค่าซื้อขาย ห้าสิบหก ล้านบาท หุ้นศักดิ์สยามลิสซิ่ง ได้รับผลประโยชน์จากการลดอัตราดอกเบี้ย ทำราคาชูดขึ้นมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แล้วก็ลงมาพักตัว ในวันศุกร์ก็ดีดกลับบวกไป แปดเปอร์เซ็นต์ ราคาดีดขึ้น สี่สิบห้า สตางค์ ขึ้นมายืนราคาอยู่ที่ ห้าบาทห้าสิบ สตางค์ มูลค่าซื้อขาย ห้าสิบสี่ ล้านบาท หุ้น เอ็ม ซี เอ บวกไป แปดเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน ราคาดีดขึ้น สิบสี่ สตางค์ ขึ้นมายืนราคาที่ หนึ่งบาทแปดสิบแปด สตางค์ มูลค่าซื้อขาย หกสิบเอ็ด ล้านบาท ทเวนตี้โฟร์ Con and Supply ปิดบวก สี่เปอร์เซ็นต์ ราคาดีดขึ้น สิบแปด สตางค์ ขึ้นมายืนที่ สามบาทเก้าสิบสอง สตางค์ มูลค่าซื้อขาย ยี่สิบ ล้านบาท มีโอกาสจะขึ้นไปยืนในราคา สี่ บาทได้อีกครั้ง ก็ต้องดูกันในสัปดาห์หน้านะครับ หุ้น เอส ซี แอล บวกไป สี่เปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน ราคาดีดขึ้น หก สตางค์ ขึ้นมายืนราคาที่ หนึ่งบาทสี่สิบ สตางค์ มูลค่าซื้อขาย สิบเอ็ด ล้านบาท หุ้น เอ็น ดี อาร์ มี story จะ turnaround ปิดบวกไป สี่เปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน ราคาดีดขึ้น สิบสี่ สตางค์ ขึ้นมายืนราคาอยู่ที่ สามบาทสามสิบแปด สตางค์ มูลค่าซื้อขาย สิบสาม ล้านบาท ทางฝั่ง Top Loss ตัวที่ติดเข้ามาใน ทเวนตี้ Top Loss ลำดับที่หนึ่งได้แก่หุ้นสเต็ก ติดลบไป หนึ่งบาทสิบห้า สตางค์ ราคายืนอยู่ที่ ห้า บาท มูลค่าซื้อขาย สิบ ล้านบาท หุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายมากที่สุดในฝั่ง Top Loss ได้แก่หุ้นท็อป บริษัทไทยออยล์ ปิดติดลบไป สอง บาท ติดลบไป สี่เปอร์เซ็นต์ ยืนราคาที่ สี่สิบสี่ บาท มูลค่าซื้อขาย หนึ่งพันหกสิบเจ็ด ล้านบาท หุ้นสุพรีม ติดลบไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ยืนราคาที่ หนึ่งบาทเก้าสิบหก สตางค์ มูลค่าซื้อขาย หนึ่งร้อยห้า ล้านบาท หุ้น เอ็ม คอท ช่องเก้า อสมท ติดลบไป สี่เปอร์เซ็นต์ ร่วงลงไป สามสิบห้า สตางค์ ราคาลงมาอยู่ที่ หกบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ มูลค่าซื้อขาย หกสิบเก้า ล้านบาท หุ้น ซี วี ติดลบไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ราคาร่วงลงมา สอง สตางค์ ยืนราคาที่ ยี่สิบหก สตางค์ ราคาหลุดแนวรับสำคัญที่ ยี่สิบแปด สตางค์ มูลค่าซื้อขาย สิบเอ็ด ล้านบาท หุ้นสบายติดลบไป หกเปอร์เซ็นต์ ร่วงลงมา ห้า สตางค์ ยืนราคาที่ เจ็ดสิบสาม สตางค์ มูลค่าซื้อขาย ยี่สิบสอง ล้านบาท หุ้น เอ ซี ซี ติดลบไป สี่เปอร์เซ็นต์ หลังจากเมื่อวันพฤหัสบดี พุ่งขึ้นไปทำราคานิวไฮ แต่วันนี้ร่วงลงมา ห้า สตางค์ ลงมายืนราคาอยู่ที่ หนึ่งบาทสิบ สตางค์ มูลค่าซื้อขาย สามสิบสาม ล้านบาท เอ ซี ซี นี่น่าสนใจนะครับ มี story turnaround หุ้น เอส ไอ ซี ที วันพฤหัสพุ่งแรง วันศุกร์ย่อตัว ปิดติดลบไป สี่เปอร์เซ็นต์ ร่วงลงมา ยี่สิบห้า สตางค์ ราคาลงมายืนที่ ห้าบาทแปดสิบห้า สตางค์ มูลค่าซื้อขาย ยี่สิบสี่ ล้านบาท หุ้น เอ จี อี ติดลบไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ร่วงลงมา สิบ สตางค์ ลงมาที่ หนึ่งบาทสามสิบเอ็ด สตางค์ มูลค่าซื้อขายเบาบาง ซื้อขายกันที่ หนึ่งล้านเก้าแสนกว่าบาท ในภาพรวมก็มีหุ้นที่ทำ Volume Alert ในเชิงบวก ได้แก่หุ้น เอ็ม ซี เอ ไพโม และ เอส ซี แอล ส่วน Volume Alert ในเชิงลบ ได้แก่หุ้น Supreme หุ้น Top และหุ้น Home Pro ส่วน Impact ในเชิงบวกก็ยังคงได้แก่หุ้น Delta ลำดับถัดมาก็คือหุ้น True และ เอส ซี บี Impact ในเชิงลบ สาม ตัวแรกได้แก่หุ้น กัฟ พี ที ที และหุ้น Top บริษัทไทยออยล์ เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังตลาดหลักทรัพย์ปิดทำการแล้วนะครับ ก็มีหุ้น ไอ พี โอ น้องใหม่ สอง ตัวที่มีอาการเด้งขึ้นจากแนวรับต่ำๆ ซึ่งได้แก่หุ้น Medes และหุ้น PMC หุ้น Medes ได้นำเสนอไปแล้วนะครับ อยู่ในคลิปวิดีโอไม่เด้งก็ล่องจุน ในช่วงนี้จะนำเสนอหุ้น PMC ราคาเด้งขึ้นมา สิบห้า สตางค์ ปิดบวกไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมายืนที่ หนึ่งบาทสามสิบสี่ สตางค์ มูลค่าซื้อขาย ห้าสิบหก ล้านบาท หุ้น PMC ก็เป็นหุ้น ไอ พี โอ น้องใหม่ บริษัท พี เอ็ม ซี Label Materials จำกัดมหาชน ภาพนี้เป็นอินโฟกราฟิกจาก Post Today เห็นสีสวยดีนะครับ ก็เลยนำมาจับเป็นภาพไตเติ้ล หุ้น PMC เป็นหุ้นที่ถูกจัดหมวดหมู่อยู่ในกลุ่มสินค้าอุตสาหกรรมในตลาด MAI บริษัทดำเนินธุรกิจ ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ สติกเกอร์เปล่า หรือฉลากกาว ซึ่งเป็นวัตถุดิบต้นน้ำสำหรับการผลิตฉลากสินค้าและฉลากบรรจุภัณฑ์ โดยจำหน่ายให้แก่ลูกค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศ ปัจจุบันหุ้น PMC บริษัท พี เอ็ม ซี Label Material จำกัดมหาชน มีมูลค่าตามราคาตลาด ห้าร้อยสิบหก ล้านบาท มีทุนจดทะเบียน สามร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท บริษัทนำหุ้นเข้าตลาดหลักทรัพย์เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้ามาด้วยราคา ไอ พี โอ หนึ่งบาทแปดสิบสอง สตางค์ ราคาพา หนึ่ง บาท เว็บไซต์ของบริษัทใช้ชื่อว่า พี เอ็ม ซี เลเบิล ดอท คอม เปิดเข้าไปก็จะพบหน้านี้นะครับ Service and Technology Highlights Self Adhesive Labeling Solutions for the Modern Day ที่ตั้งของบริษัทก็อยู่ที่หมู่ที่สอง ตำบลโคกขาม อำเภอเมืองสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร ข้อมูลเริ่มต้นของหุ้น ไอ พี โอ น้องใหม่ ก็ยังมีรายละเอียดไม่มากนะครับ จำนวนผู้ถือหุ้นทั้งหมดก็ยังไม่ได้ถูกบันทึกไว้ แต่ว่ามีจำนวนผู้ถือหุ้นรายย่อย หนึ่งพันสองร้อยสิบ ราย เปอร์เซ็นต์ของผู้ถือหุ้นรายย่อย คิดเป็น free float ยี่สิบเก้าจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นข้อมูลอัปเดตเพียงวันที่ หก กันยายน สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นข้อมูลก่อนเข้าตลาดหลักทรัพย์เพียง ห้า วัน ผู้ถือหุ้นใหญ่ของหุ้น PMC บริษัท พี เอ็ม ซี เลเบิล แมททีเรียลส์ จำกัดมหาชน ผู้ถือหุ้นใหญ่ลำดับที่หนึ่ง ก็คือบริษัท ซิลิคคอร์ป จำกัดมหาชน หรือว่าหุ้นซิลิก ซึ่งอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ด้วย ถือหุ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้ถือหุ้นใหญ่ลำดับที่สอง นางสาวจิตวดี เอี้ยวสิริกูล ถือหุ้น หนึ่งจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถือหุ้นเท่ากันกับผู้ถือหุ้นใหญ่ลำดับที่สาม ถึงลำดับที่หก ส่วนผู้ถือหุ้นใหญ่ลำดับที่เจ็ดลงมาถึงลำดับสุดท้ายลำดับที่สิบสาม ถือหุ้นต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผู้ถือหุ้นใหญ่ลำดับที่เจ็ด คือบริษัทสหพัฒนาอินเตอร์โฮลดิ้งส์ จำกัดมหาชน ถือหุ้น ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ และมีผู้ถือหุ้นใหญ่ลำดับที่สิบ ถึงลำดับที่สิบสาม ถือหุ้นเท่ากันที่ ศูนย์จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ สรุปก็คือว่าหุ้น PMC เป็นหุ้นลูกของหุ้น Silix ปัจจุบันข้อมูลของบริษัทหุ้น PMC มีค่า พี อี สิบสามจุดห้าเจ็ด เท่า พี บี วี หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ปันผล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อาร์ โอ เอ ห้าจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ อาร์ โอ อี เก้าจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ดี อี Ratio สองจุดศูนย์หนึ่ง อี พี เอส ศูนย์จุดศูนย์เก้า ค่าเบต้ายังไม่มีข้อมูลนะครับ จากข้อมูลที่ให้มาเพียงเท่านี้ก็ต้องถือว่าหุ้น PMC เป็นหุ้นที่ดี ค่า พี อี ยังไม่แพงนะครับ และราคาหุ้นปัจจุบันมีมูลค่าสูงกว่ามูลค่าตามบัญชีไปเพียงหนึ่งเท่า อาร์ โอ เอ กับ อาร์ โอ อี ก็อยู่ในอัตราที่ดีพอใช้เกินกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป แต่ว่า ดี อี Ratio บริษัทมีหนี้ค่อนข้างจะมากแล้ว เป็นหุ้น ไอ พี โอ น้องใหม่ มีหนี้อยู่ สอง เท่า ส่วนกำไรต่อหุ้น อี พี เอส ทำได้ดีพอใช้นะครับ หุ้นก็ถูกจัดหมวดหมู่อยู่ในกลุ่มสินค้าอุตสาหกรรมในตลาด เอ็ม เอ ไอ ข้อมูลของหุ้น PMC ก็ยังไม่มาก ก็คงได้ดูแต่กราฟ ภาพนี้ก็เป็นภาพของกราฟหุ้น PMC ใน Time Frame Day หุ้นเข้าตลาดด้วยราคา ไอ พี โอ หนึ่งบาทแปดสิบสอง สตางค์ หุ้นเปิดราคาเหนือจองนะครับ ขึ้นไปทำไฮสูงสุดที่ สองบาทหกสิบแปด สตางค์ จากนั้นก็ร่วงลงมา ราคาหลุดราคา ไอ พี โอ ลงมาทำราคาต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งบาทสามสิบสอง สตางค์ แล้วเด้งขึ้นไปยืนราคาที่ หนึ่งบาทสามสิบสี่ สตางค์ ซึ่งก็เป็นข้อมูลเพียงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงจุดบริเวณนี้ก็น่าจะเป็นการลงมาปรับฐาน น่าจะมีการเด้งในวันต่อไป เพราะว่าแท่งเทียนสุดท้ายปิดด้วยแท่งเทียนสีเขียว มีลักษณะเหมือนกับว่าจะกลับตัวได้ แต่ก็ยังไม่สามารถกลับตัว หุ้นมากลับตัวเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ราคาหุ้นลงมาต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งบาทสิบแปด สตางค์ แท่งเทียนสุดท้ายของวันศุกร์ ราคาหุ้นเปิดที่ หนึ่งบาทยี่สิบ สตางค์ ทำราคาสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งบาทสามสิบเก้า สตางค์ ท้ายตลาดลงมาปิดที่ราคา หนึ่งบาทสามสิบสี่ สตางค์ ก็เป็นแท่งเทียนกลับตัวนะครับ เป็นรูปแบบของ Morning Star Price Action ส่วนบริเวณนี้จะเป็น Reversal หรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าเป็นการเด้งครั้งแรกหลังจากปรับฐานลงมา ก็ต้องดูวันจันทร์ ถ้ายืนเป็นแท่งเทียนสีเขียวได้ แล้วยืนเหนือกว่าราคา หนึ่งบาทสามสิบสี่ สตางค์ ก็อาจจะเป็นการกลับตัวเพื่อจะขึ้นไปทดสอบราคา ไอ พี โอ หนึ่งบาทแปดสิบสอง สตางค์ แต่ถ้าราคาหุ้นปิดต่ำกว่า หนึ่งบาทสามสิบสี่ สตางค์ และไม่หลุดราคา หนึ่งบาทสิบแปด สตางค์ ก็ยังถือว่าเป็นการพักตัว แต่ถ้าหลุด หนึ่งบาทสิบแปด สตางค์ ก็ถือว่าตรงนี้เป็นจุด stop loss ต้องหนีออกมาก่อน เพราะว่าจะกลับลงไป ลงไปปรับฐานใหม่ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะลงไปลึกมากเท่าไหร่ แต่ดูวอลลุ่มแล้ว ห้าสิบหก ล้านบาท ในการเด้งขึ้นมา ก็ถือว่าเป็นมูลค่าซื้อขายที่สูง แล้วยังเป็นหุ้นที่มี volume alert ติดเข้ามาเป็นลำดับที่สี่ ซื้อขายกันที่ สี่สิบสอง ล้านหุ้น ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ สำหรับการกลับตัวเด้งเป็นครั้งแรก ก็ไม่มีอะไรมากครับ สำหรับหุ้น ไอ พี โอ น้องใหม่ ถ้าราคา หนึ่งบาทสิบแปด สตางค์ เป็นจุดต่ำสุดของหุ้น PMC แล้วยืนราคาที่ หนึ่งบาทสามสิบสี่ สตางค์ พร้อมกับวอลลุ่มที่เข้ามาเยอะ ความเป็นไปได้ที่จะกลับเป็นขาขึ้น ก็ค่อนข้างจะสดใส ยังไงใครชอบหุ้น PMC ก็ไปทำการบ้านกันต่อเลยนะครับ พรุ่งนี้ก็อาจจะมีการเล่นเทรดเก็งกำไร เพราะว่าหุ้นพุ่งขึ้นมาค่อนข้างจะรุนแรง อาจจะมีการเล่น day trade ใครจะเข้าไปตะลุมบอลก็เตรียมตัวกันไว้ วางแผนให้ดี ข้อสำคัญที่สุดคือ stop loss ถ้าหลุด หนึ่งบาทสิบแปด สตางค์ต้องออกทันทีเลยนะครับ คืนนี้โชคดีทุกท่าน เจอกันในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ